เรื่องราวต่อไปอีกหนึ่งความห่วงใยนะคะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือเรื่องสถานการณ์ภัยแล้งนั่นเองนะคะฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้ล็อตสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปนี้เราจะเข้าสู่ฤดูแล้งนะคะตอนนี้ค่ะหลายจังหวัดทั่วทั้งประเทศไทยนะคะก็เตรียมพร้อมในการที่จะรับกับสถานการณ์ภัยแล้งที่จะมาถึงในเร็วนี้ค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณอนุทินชาญวีรกุลค่ะก็ได้เปิดเผยว่าสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะแต่กระทรวงมหาดไทยค่ะยังคงมีการเร่งรัดวางแผนร่วมกับหน่วยงานและก็ท้องถิ่นต่างๆเพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำนะคะได้มีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกพื้นที่จัดหาพื้นที่ที่จะสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งค่ะได้มีการเร่งการรายงานเข้าไปในพื้นที่นะคะเพื่อประสานงานกับกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อจัดทำทางน้ำให้สามารถนำน้ำเนี่ยไปจัดเก็บในพื้นที่ดังกล่าวและจะนำกลับมาใช้ในช่วงฤดูแล้งนั่นเองค่ะ
ในการบริหารจัดการเหตุอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆนะคะคุณผู้ชมคุณสินีนาถคะผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดคุณมีอำนาจเต็มในการสั่งการประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยการบริหารจัดการบุคลากรแล้วก็การให้บริการต่างๆรวมถึงเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยในทุกๆชิ้นเลยนะหากมีเหตุขัดข้องหรือว่าส่วนใดๆที่เกินกว่าอำนาจในการตัดสินใจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสามารถแจ้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่ากระทรวงมหาดไทยได้เลยนะคะเพื่อที่จะขอรับการสนับสนุนในด้านต่างๆได้ทันที
ค่ะ